Jomyut novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เปิดใช้งานพลังงานสำรอง กองทัพของมหาเทพสูงสุดจำนวนสิบล้านองค์และกองทัพของเทพที่บริบูรณ์สูงสุดรวมตัวกันก่อให้เกิดการบรรจบกันของพลังอันยิ่งใหญ่ มันเป็นภัยคุกคามที่สามารถทำลายบ้านบวงสรวงเทพที่อ่อนแอได้อย่างง่ายดาย ในชั่วพริบตาออร่าที่เต้นเป็นจังหวะของกองทัพถึงระดับที่เหลือเชื่อซึ่งสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่ออาณาจักรเทพเจ้าโดยรอบในความเป็นจริงความเสียหายรุนแรงมากจนไม่สามารถบอกได้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการซ่อมแซม เอาล่ะทุกคนย้ายกองทหารออกไปเราไม่ควรทำสงครามในวันนี้เพียงแค่ลงโทษหวังเซียนเทียนเราจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของนิกายที่เป็นเอกภาพโดยโบกอาวุธต่อหน้าประมุขบ้านได้อย่างไร มันคือหยางฉีเขากำลังออกคำสั่งอย่างชัดเจน แต่ในความพยายามที่จะไม่แสดงภูเขาและไม่เปิดเผยน้ำเขายังคงแสร้งทำเป็นเป็นเพียงเทพเจ้าที่บริบูรณ์และไม่ให้ใครเห็นการบรรจบกันของเจตจำนงอันไร้ขอบเขตของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อคำพูดออกจากปากของเขาผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนก็ปฏิบัติตามทันทีสมรภูมิขนาดมหึมาที่เพิ่งปรากฏขึ้นเช่นเดียวกับกองทัพที่เติมเต็มถูกดูดกลับเข้าไปในปลอกแขนนักรบสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่คือสายลมอ่อนๆทำให้ทุกอย่างดูเหมือนอยู่ในความฝันมีเพียงความเสียหายต่ออาณาจักรเทพเจ้าเท่านั้นที่เป็นหลักฐานว่าเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่กว่าองค์เดียวไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าสังเกตแต่กองกำลังสิบล้านก็ไม่น่ากลัวเลยและสามารถยืนหยัดต่อสู้กับปรมาจารย์ไร้ขอบเขตในช่วงเวลาสั้นๆก่อนถูกกวาดล้างได้ ความเงียบเข้าครอบงำ ผู้นำของทุกกลุ่มมองด้วยสายตาที่เบิกกว้างสับสนว่าหยางฉีและคนของเขาได้รับกองกำลังมหาศาลเช่นนี้ได้อย่างไร ขออภัยท่านประมุขบ้านหยกน้ำแข็งกล่าวเจ้ารู้ไหมเมื่อเร็วๆนี้ข้าได้พบกับขุมสมบัติของเทพเจ้าสูงสุดโบราณซึ่งทิ้งกองทัพสัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์สูงสุดสิบล้านตัวไว้เบื้องหลัง แม้ว่าบ้านบวงสรวงเทพจะมีขนาดใหญ่กว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันถึงสิบเท่าข้าสงสัยว่ามันสามารถสร้างพลังแบบนั้นได้ ดังนั้นเจ้าคิดว่าอย่างไรเรามีทหารเพียงพอหรือไม่ สมาคมจอมปราชญ์แข็งแกร่งพอที่จะครอบงำกลุ่มอื่นๆหรือไม่อย่าบอกนะว่าไม่พอใจเรื่องนี้เจ้าควรจะดีใจด้วยสมาคมจอมปราชญ์ที่แข็งแกร่งเช่นนี้นิกายจึงมีพลังมากขึ้นกว่าเดิม ประมุขบ้านมองไปรอบๆผู้ชมที่ตกตะลึงแล้วดึงตัวเองเข้าหากันเขาเป็นคนแรกดีๆที่น่าประทับใจมากข้าประเมินสมาคมจอมปราชญ์ต่ำไปจริงๆใครจะเดาได้ว่าเจ้าจะมีทาสมากมายขนาดนี้ และทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณขุมสมบัติโบราณน่าประทับใจโชคไม่ดีที่การยึดอำนาจไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถสร้างฉากใหญ่ได้เพราะเจ้ามีกองทัพอย่างนั้นเหรอเจ้าพูดถูกทหารทุกคนที่ทำงานร่วมกันอาจสร้างปัญหาให้กับยอดฝีมือของเราได้น่าเศร้าที่เจ้าลืมบางอย่างบ้านบวงสรวงเทพมีพลังสำรองที่เป็นความลับ กำลังสำรองลับหยกน้ำแข็งพยักหน้าใช่ข้าสนใจที่จะดูว่าเป็นอย่างไรอันหนึ่งประมุขบ้านเจ้าคิดผิดข้าไม่สนใจที่จะยึดอำนาจข้าแค่ต้องการช่วยนิกายของเรา ช่วยงั้นเหรอประมุขน้อยของบ้านถ่มน้ำลายน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชังเจ้าต้องการช่วยเราในแบบที่หมาป่าช่วยฝูงแกะเจ้ากำลังพยายามบีบให้ประมุขบ้านสละราชสมบัติแต่น่าเศร้าสำหรับเจ้าเจ้ากลับตัดสินใจเองถ้าเจ้ารอจนถึงการเลือกตั้งสามร้อยปีบางทีเจ้าอาจจะทำสำเร็จแต่เจ้าไม่สามารถรอได้ใช่ไหม พ่อเจ้าไม่ต้องเสียคำพูดกับคนเหล่านี้เพียงเรียกพลังสำรองลับกวาดล้างกองทัพของพวกเขาและจับพวกเขาทั้งหมดเป็นเชลยกดขี่พวกเขาและยึดทรัพยากรของพวกเขาและบ้านบวงสรวงเทพจะไปถึงระดับที่สูงขึ้น เจ้าใจร้ายจริงๆใช่ไหมประมุขน้อยหยางฉีกล่าวข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเจ้าต้องการก่อจลาจลเจ้าต้องการให้บ้านบวงสรวงเทพถูกสาปแช่งด้วยความยากลำบากนับไม่ถ้วนหรือไม่ไม่ว่าใครจะอยู่เหนือเราหรือกองกำลังสำรองของเจ้านิกายจะได้รับความเสียหายอย่างหนักในกระบวนการนี้ เป็นอะไรไปกลัวเหรอประมุขน้อยของบ้านกล่าวเมื่อสิบปีก่อนเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่และบ้านบวงสรวงเทพก็ดำเนินไปได้ด้วยดีหลังจากที่เรากำจัดเจ้าออกไปได้เราก็จะทำได้ดีเหมือนเดิม ข้าไม่เคยต้องการใช้พลังสำรองลับหยกน้ำแข็งประมุขบ้านพูดอย่างเย็นชาน่าเศร้าเจ้าเย่อหยิ่งถึงขนาดพยายามบังคับให้ข้าสละราชสมบัติในที่สุดข้าก็ไม่มีทางเลือกตอนนี้เจ้าจะเห็นว่าทำไมบ้านบวงสรวงเทพจึงแข็งแกร่งมาอย่างยาวนานโดยไม่มีปรมาจารย์ไม่มีขอบเขตหรือเทพเจ้าสูงสุดยอดผู้บัญชาการของเทพสงคราม วิส รัศมีแห่งการต่อสู้พุ่งขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดก่อนหน้านี้ปกคลุมอาณาจักรเทพเจ้าครั้งนี้มันไม่ได้เสียหายอะไรแต่เป็นการซ่อมความเสียหายจากครั้งก่อนในเวลาเดียวกันอาณาจักรเทพเจ้าก็ดูเหมือนจะเพิ่มระดับสูงขึ้นและเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ในส่วนลึกของอาณาจักรทวยเทพมีแสงเจิดจ้าปะทุขึ้นราวกับดวงอาทิตย์ขึ้นพุ่งออกมาเหมือนมังกรเพื่อสร้างภาพที่ซับซ้อน มันเป็นเครื่องรางของขลังกระดาษหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราประทับผู้บัญชาการจากสมัยโบราณบางสิ่งที่ถูกทิ้งไว้โดยเทพเจ้าสงครามผู้เกรียงไกร ในส่วนลึกของตราประทับผู้บัญชาการหยางฉีสามารถมองเห็นกองทหารที่เรียงแถวเป็นแถวพวกเขาทั้งหมดตื่นเต้น นี่คือพลังสำรองลับของบ้านบวงสรวงเทพยอดผู้บัญชาการของเทพสงครามซึ่งเต็มไปด้วยทหารท่าสมัยโบราณหลายหมื่นคนพวกเขาทั้งหมดได้รับการฝึกฝนเพื่อต่อสู้ในรูปแบบพวกเขาทั้งหมดเป็นเทพแห่งสงครามและพวกเขาอยู่ในระดับเทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดสวมชุดเกราะและระเบิดด้วยพลังที่น่าสะพรึงกลัวของการต่อสู้อันบริสุทธิ์ รัศมีของพวกเขาเหนือกว่าสิบล้านเทพที่ยิ่งใหญ่กว่าหลายเท่าและยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย นี่คือตราประทับผู้บัญชาการเทพแห่งสงครามซึ่งแต่เดิมใช้โดยแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ของเทพสูงสุดพระเจ้าสูงสุดเรียกว่ากองทัพสังหารจำนวนผู้บัญชาการนี้มีเทพเจ้าสงคราม สี่หมื่นแปดพัน องค์ล้วนเป็นปรมาจารย์ชั้นยอดในการสังหารและทำลายล้าง และแต่ละองค์แข็งแกร่งราวกับเทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดเมื่อเผชิญหน้ากับเทพสงครามเหล่านี้สัตว์ร้ายศักดิ์สิทธิ์สิบล้านตัวของเจ้าจะพ่ายแพ้ในการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวท้ายที่สุดแล้วเทพแห่งสงครามได้รวมเจตจำนงของปรมาจารย์ไร้ขอบเขตครึ่งหนึ่งเข้าด้วยกันซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถบดขยี้แม้แต่เทพสูงสุดได้เจ้าต้องการที่จะบังคับให้ข้าสละราชสมบัติงั้นเหรอข้าจะใช้พลังสำรองลับของเราสู้กับเจ้า ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขามีเทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดมากมายตามคำสั่งของเขาหยางฉีคิดขณะที่ใจสั่นในขณะที่เขาตระหนักถึงระดับของพลังที่แสดงออกมา บ้านบวงสรวงเทพมีเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบเพียงร้อยกว่าตัวเท่านั้นส่วนใหญ่อยู่ในระดับต้นและระดับกลางทำให้ห่างไกลจากเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบช่วงปลายหรือสูงสุด มีเพียงประมุขบ้านประมุขน้อยของบ้านและคนอื่นๆอีกจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่เป็นเทพที่สมบูรณ์แบบสูงสุดแน่นอนว่าไม่มีใครใกล้เคียงกับระดับการบรรจบกันที่ไร้ขอบเขต กล่าวอีกในหนึ่งทหารธาตุระดับเทพที่สมบูรณ์แบบจำนวน สี่หมื่นแปดพัน คนเหล่านี้เทียบเท่ากับสมาชิกระดับสูงสุดหลายร้อยคนของสภาบ้านบวงสรวงเทพ ตราประทับผู้บัญชาการเทพสงครามเป็นสมบัติที่คล้ายกับปลอกแขนนักรบซึ่งมีกองทัพขนาดมหึมาทั้งหมดอยู่ในสภาพชะงักงันไม่สำคัญว่าภายนอกจะผ่านไปนานเท่าใดกองกำลังภายในจำนวนผู้บัญชาการจะยังคงอยู่ในสภาพเดิมและจะออกมาเป็นสุดยอดเทพที่สมบูรณ์แบบพร้อมที่จะต่อสู้ แม้แต่แสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือราชวงศ์เทพเจ้าชีวิตนิรันดร์ก็ไม่มียอดปรมาจารย์เทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบจำนวน สี่หมื่นแปดพัน คนที่จะส่งเข้าสู่สนามรบ น้ำแข็งวรีคิมหันและเสียงอัคคีคิมหันต่างก็เป็นผู้นำของกลุ่มที่มีอำนาจเหนือกว่าในนิกายของตนเป็นไปไม่ได้เลยที่นิกายของพวกเขาจะมีบุคคลที่คล้ายกันจำนวนนับไม่ถ้วน ศิลาเทพระดับที่สมบูรณ์แบบประมุขบ้านกล่าวและในรูปแบบที่น่าตกใจเขาสร้างศิลาเทพชนิดนั้นขึ้นมาเพื่อเปิดใช้งานตราประทับผู้บัญชาการเทพสงครามทำให้เกิดแสงพร่างพรายออกมาจากมัน อาณาจักรเทพสงครามปรากฏขึ้นรอบตัวเขาทันทีทำให้เขาหัวเราะอย่างเต็มที่กองทัพของเจ้าก็เหมือนชุดตุ๊กตาเมื่อเทียบกับของเราตอนนี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นว่ากองทัพที่แท้จริงควรมีหน้าตาเป็นอย่างไรเตรียมโดนถล่มได้แล้ว บูม ประมุขบ้านจับการเคลื่อนไหวไปทางหยกน้ำแข็งและพลังงานสูงสุด สี่หมื่นแปดพัน ของเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบก็เพิ่มขึ้นเสียงกรีดของชุดเกราะสามารถได้ยินได้ในขณะที่พวกเขาเปลี่ยนรูปแบบกลายเป็นมือขนาดใหญ่ที่มีอักขระกองทัพประทับอยู่บนฝ่ามือ พวกวายร้ายจากสมาคมจอมปราชญ์กำลังจะได้เห็นว่ากองทัพที่แท้จริงสามารถทำอะไรได้บ้างเจ้าอาจมีเทพสูงสุดขั้นต้นอยู่บ้างแต่ข้าก็จะฆ่าเจ้าอยู่ดี พลังทำลายล้างของกองกำลังนี้เต็มไปด้วยชะตากรรมของประเทศคือสิ่งที่กองทัพควรจะเป็นอย่างแท้จริง ทันใดนั้นทุกคนในสมาคมจอมปราชญ์รู้สึกว่าความตายกำลังครอบงำพวกเขาพลังสำรองนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยและเป็นสิ่งที่แม้ว่าจะไม่สามารถทำลายเทพเจ้าสูงสุดได้แต่ก็สามารถบดขยี้ทุกคนที่ต่ำกว่าระดับนั้นได้ ฆ่าพวกเขาราชาผู้อาวุโสและหัวหน้าผู้อาวุโสร้องโหยหวนบดขยี้สมาคมจอมปราชญ์ให้สิ้นซาก มือขนาดมหึมาบดขยี้ลงไปที่สมาคมจอมปราชญ์ด้วยแรงที่ดูเหมือนจะไม่หยุดยั้งแต่แล้วกระแสแห่งเจตจำนงก็ปรากฏขึ้นเพื่อหยุดมัน เจตจำนงมาบรรจบกันไร้ขอบเขตอย่างนั้นเหรอ ประมุขบ้านก้มหน้าลงขณะที่เขามองดูมือขนาดมหึมาหยุดอยู่กับที่เขาไม่รู้ว่าการแสดงเจตจำนงนี้มาจากไหนแต่แน่นอนว่ามันเป็นปรมาจารย์ไร้ขอบเขตและในขณะที่มันกระแทกเข้ากับอาณาจักรเทพสงครามกองทัพก็ถูกผลักถอยหลังอย่างไม่ลดละ จิตใจของกองทัพเพิ่มพลังให้ข้า เลือดพุ่งออกจากปากประมุขบ้านฐานการบ่มเพาะของเขาไม่สูงพอที่จะควบคุมกองทัพทั้งหมดได้อย่างเหมาะสม สำหรับหยางชีเขาแข็งแกร่งมากพอที่จะเอาชนะเทพสูงสุดขั้นต้นได้ซึ่งหมายความว่าโดยพื้นฐานแล้วเขาแข็งแกร่งพอๆกับระดับนั้น ตอนนี้แผนของเขาคือเอาตราประทับผู้บัญชาการเทพสงครามมาเป็นของตัวเองถ้าเขาทำเช่นนั้นเขาจะต้องยึดอำนาจสำรองของบ้านบวงสรวงเทพซึ่งหมายความว่านิกายจะเป็นของเขา ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหก ตราประทับผู้บัญชาการ เหตุผลที่ตราประทับผู้บัญชาการเทพสงครามสามารถหยุดพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างโดยเรือลาดตระเวนอารยธรรมได้เพราะเดิมทีตราประทับนั้นถูกสร้างขึ้นโดยเทพเจ้าสูงสุดแม่ทัพไร้ขอบเขตที่เรียกว่ากองทัพสังหารตัวเลขดังกล่าวเป็นหนึ่งในไพ่ตายของเขาและทหารระดับเทพที่สมบูรณ์แบบจำนวน สี่หมื่นแปดพัน นายภายในนั้นสามารถบดขยี้ทุกสิ่งที่มีอยู่ได้ ในความเป็นจริงหยางฉีต้องการตราประทับผู้บัญชาการมากเพราะเขารู้ว่ามันจะช่วยส่งเสริมสมาคมจอมปราชญ์ได้อย่างมาก นอกจากนี้ฐานการบ่มเพาะของประมุขบ้านยังค่อนข้างอ่อนแอซึ่งหมายความว่าเขาไม่สามารถปลดปล่อยพลังเต็มที่ตราประทับได้ความผันผวนที่เกิดขึ้นจากเทพสมบูรณ์สูงสุดจำนวนมากนั้นช่างเหลือเชื่อเสียจนแม้แต่ประมุขบ้านก็ยังได้รับผลกระทบในทางลบจากพวกมันและไม่สามารถควบคุมพวกมันได้อย่างสมบูรณ์ และนั่นคือเหตุผลที่หยางฉีมีโอกาสนำพวกมันมาเป็นของตัวเอง เจตจำนงไม่มีขอบเขตรวมตัวกันและกำหนดเป้าหมายประมุขบ้านในการโจมตีที่ทรงพลัง เจตจำนงมาบรรจบกันไร้ขอบเขตมันคือใครข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีปรมาจารย์ไร้ขอบเขตอยู่ที่นี่ประมุขบ้านตกใจมากพลังสำรองลับของนิกายมีมากเกินพอที่จะทำลายล้างเทพเจ้าสูงสุดขั้นต้นๆแต่ความจริงที่ว่าเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตปรากฏอยู่ทำให้ประมุขบ้านรู้สึกว่างเปล่าภายใน ที่น่าตกใจที่สุดคือเจตจำนงของหยางฉีนั้นเทียบเท่ากับเจตจำนงของเทพสูงสุด เมื่อหยางฉีเคลื่อนไหวโดยหนุนหลังด้วยพลังจิตที่ผันผวนอย่างไร้ขอบเขตของหยกมหาตมะมันได้เติมเต็มอาณาจักรเทพเจ้าแห่งบ้านบวงสรวงเทพบังคับให้ทุกคนในนั้นคุกเข่าลงถวายบังคม อย่าทำลายอาณาจักรเทพของเราประมุขบ้านตะโกนออกมาถ้าอยากสู้ก็ออกไปในที่ว่างเปล่ากันเถอะเจ้าอาจเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่แต่เจ้าไม่สามารถเอาชนะพลังสำรองลับของเราได้บอกเราว่าเจ้าเป็นใครเจ้ามีใครหนุนหลังเจ้าบ้างเส้นทางสงครามแห่งทวยเทพ การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของเขาปลดปล่อยพลังที่สามารถทะลุทะลวงวิญญาณได้และมันก็พุ่งเข้าสู่ส่วนลึกของเจตจำนงไร้ขอบเขตของหยางฉีล็อกเข้ากับมันและลากเขาออกจากอาณาจักรเทพเจ้าและเข้าสู่ความว่างเปล่าในขณะเดียวกันเขายังเรียกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้มานับไม่ถ้วนเพื่อปกป้องอาณาจักรแห่งเทพเจ้า เจ้าเป็นใครก็โผล่หน้ามาสู้เจ้าคือใครทำไมเจ้าถึงช่วยสมาคมจอมปราชญ์ทำไมเจ้าถึงแทรกแซงกิจการภายในของบ้านบวงสรวงเทพ เมื่อมาถึงจุดนี้หยางฉีก็เปิดเผยตัวเองต่อหน้าประมุขบ้านในที่สุดเขายิ้มและพูดว่าประมุขบ้านเจ้าเข้าใจผิดแล้วไม่มีปรมาจารย์ที่ไม่มีขอบเขตเข้ามาแทรกแซงกิจการของบ้านบวงสรวงเทพมันเป็นแค่ข้า ข้ามาที่นี่เพื่อตราประทับผู้บัญชาการของเจ้าข้าเป็นผู้นำที่แท้จริงของสมาคมจอมปราชญ์ข้าหยางฉีข้าทำงานทุกอย่างจากเบื้องหลังหยกน้ำแข็งทำงานให้ข้าและทำตามทุกคำสั่งของข้า ดังนั้นในท้ายที่สุดนี่ไม่ใช่กรณีของบุคคลภายนอกที่เข้ามาแทรกแซงธุรกิจนิกายอย่างแน่นอน เจ้าหยางฉีดูเหมือนว่าดวงตาของประมุขบ้านแทบจะหลุดออกมาจากกะโหลกของเขาและเสียงของเขาก็ฟังดูรัดคอและหายใจไม่ออกเจ้ามีเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขต ประมุขบ้านประมุขน้อยของบ้านและหน่วยงานที่มีอำนาจอื่นๆทั้งหมดในนิกายต่างโหยหาระดับไม่มีขอบเขตแต่ก็ยังไม่มีใครประสบความสำเร็จในการไปถึงระดับนั้นหยางฉีเป็นคนเดียวในนิกายทั้งหมด แม้จะใช้จำนวนผู้บัญชาการเพื่อเรียกเทพเจ้าที่สมบูรณ์แบบเทพสูงสุด สี่หมื่นแปดพัน องค์ประมุขบ้านก็ยังไม่อยู่ในฐานะที่จะเอาชนะใครบางคนในระดับไร้ขอบเขตได้ เขาไม่มีพลังพอที่จะต่อสู้กับมัน ถูกต้องข้ามีเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตเจ้าคิดอย่างไรถ้าเจ้าปล่อยให้ข้าเป็นผู้นำนิกายบ้านบวงสรวงเทพมันจะกลายเป็นนิกายที่ครอบงำอย่างแท้จริงเช่นนั้นราชวงศ์เทพเจ้าแห่งชีวิตชั่วนิรันดร์จะไม่ยืนหยัดต่อต้านมัน สละราชสมบัติประมุขบ้านของเจ้ามอบตำแหน่งของเจ้าให้กับหยกน้ำแข็งและปล่อยให้ข้าทำงานอยู่เบื้องหลังถ้าเจ้าเข้าข้างข้าข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าความจริงแล้วหากเจ้าภักดีข้าอาจช่วยให้เจ้าไปถึงระดับไร้ขอบเขตด้วย นอกจากนี้ให้ตราประทับผู้บัญชาการของผู้บัญชาการเทพสงครามแก่ข้าด้วยข้าอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่ามากในการควบคุมกองทหารเหล่านั้นมันเสียเปล่าสำหรับพวกเขาที่จะแปดเปื้อนด้วยมือของเจ้า ข้าสามารถปลดปล่อยพลังงานที่แท้จริงและเจตจำนงในการต่อสู้ของกองทหารเหล่านั้นได้และข้ายังสามารถปรับแต่งตราประทับเพื่อปลดปล่อยพลังที่น่าตกใจมากยิ่งขึ้นด้วยมันข้าจะสามารถต่อสู้กับเทพเจ้าสูงสุดจนตายได้ หยางฉีไม่ได้โกหกตราประทับผู้บัญชาการเทพแห่งสงครามต้องการศิลาเทพในการดำเนินการเมื่อมันหมดลงมันก็ไร้ประโยชน์และกองทหารที่อยู่ในนั้นก็จะเหี่ยวแห้งไปในความเป็นจริงบ้านบวงสรวงเทพต้องใช้ศิลาเทพเจ้าจำนวนมากเพื่อรักษาจำนวนไว้ทุกปี กล่าวอีกในหนึ่งหยางฉีเป็นเจ้าของโดยชอบธรรมอย่างแท้จริงมีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถปลดล็อกความหมายที่แท้จริงของการต่อสู้ที่ใช้ได้และใช้สิ่งนั้นเพื่ออยู่ยงคงกระพันอย่างสมบูรณ์เมื่อรวมตราประทับผู้บัญชาการเข้ากับเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตเรือลาดตระเวนอารยธรรมและผนึกกองทัพเทพเขาจะสามารถฆ่าเทพเจ้าสูงสุดยุคแรกได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงจุดนี้ประมุขบ้านสามารถควบคุมตัวเองได้อีกครั้งเขาเป็นปรมาจารย์ชั้นยอดที่เป็นผู้นำกลุ่มใหญ่มาหลายปีด้วยเหตุนี้เขาจึงมีหัวใจที่ไร้เทียมทานซึ่งผู้อ่อนแอไม่สามารถเข้าใจได้ด้วยซ้ำ หยางชีข้าประหลาดใจจริงๆที่เจ้าเก็บซ่อนความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ไว้ได้นานขนาดนี้อย่างไรก็ดีเจ้าไม่ใช่พระเจ้าสูงสุดเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถจับคู่กับข้าได้จริงๆเหรอ ตอนนี้คนที่ให้โอกาสคือข้าไม่ใช่เจ้าถ้าเจ้าสาบานว่าจะรับใช้ข้าและบ้านบวงสรวงเทพอย่างซื่อสัตย์เราจะลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้เจ้าคิดว่าอย่างไร ด้วยการบรรจบกันของเจตจำนงไม่มีขอบเขตเจ้ามีสิ่งที่จะเป็นบุคคลสำคัญในนิกายเจ้าจะมีตำแหน่งที่มั่นคงและอันที่จริงข้าจะตั้งเจ้าให้เป็นหัวหน้าราชาผู้อาวุโสด้วยซ้ำเจ้าจะมีหัวหน้าเพียงคนเดียวและผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคน หัวหน้าราชาผู้อาวุโสผู้บังคับบัญชาเพียงคนเดียวและผู้ใต้บังคับบัญชาจำนวนมากหยางชีหัวเราะข้ามีเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตอย่างที่เจ้าควรจะทราบการบรรจบกันเช่นนั้นจะเกินกำลังเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันแน่พยายามทำตัวเหนือข้างั้นเหรอ เท่าที่ข้ากังวลเจ้าคือมดการพูดคุยกับปรมาจารย์ที่ไม่มีขอบเขตวิธีที่เจ้าเพิ่งทำควรได้รับโทษประหารทั้งเจ้าและทั้งกลุ่มของเจ้า มันเป็นความจริงที่รู้กันดีในโลกแห่งเทพเจ้าสำหรับปรมาจารย์ที่ไม่มีขอบเขตแล้วคนอื่นๆก็เหมือนแมลง ไม่สำคัญว่าใครจะแข็งแกร่งแค่ไหนถ้าพวกเขาไม่มีเจตจำนงมาบรรจบกันที่ไร้ขอบเขตพวกเขาก็ไร้ประโยชน์และนั่นไม่ได้พูดถึงข้อเท็จจริงที่ว่าหยางฉียังมีตราประทับแห่งกองทัพพระเจ้าความเป็นเทพของราชาสมบัติวิเศษมากมายและความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนแม้แต่แม่เฒ่าผู้ข้ามความว่างเปล่าก็ไม่เหมาะกับเขา ประมุขบ้านยิ้มอย่างโหดร้ายหมายความว่าเจ้ากำลังกบฏต่อบ้านบวงสรวงเทพจริงๆเหรอเพียงเพราะเจ้าเป็นปรมาจารย์ที่ไม่มีขอบเขตไม่ได้หมายความว่าเจ้ามีสิ่งที่พอจะจัดการกับข้าได้ออกมากองทัพของข้าต่อสู้กองทัพวิญญาณ บูม เขาผายมือออกด้วยเทคนิคกำปั้นไร้ขอบเขตเขากล่าวว่าการทำลายล้างของกองทัพนับไม่ถ้วน พลังชีวิตที่ดังกึกก้องได้กระจายออกไปในรูปของกองทหารและม้าพร้อมที่จะเปิดการระเดินทัพชั่วนิรันดร์เพื่อโจมตีความกลัวให้เข้าสู่หัวใจของศัตรู ในเมื่อเจ้ายืนกรานที่จะเป็นหัวหมูเฮาหลอดข้าจะไม่เสียคำพูดอีกต่อไปหยางฉีกล่าวปลดปล่อยเวทมนต์แห่งราชาผู้รอบรู้ของเขาเองโดยใช้ฝ่ามือเพื่อส่งพลังเทพที่ดังก้องออกไปเพื่อสร้างร่างของหลุมดำลองดูที่เต๋าส่วนตัวของข้าเวทมนต์จอมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นี่เป็นการเคลื่อนไหวใหม่ที่ข้าได้รับความรู้แจ้งเมื่อเร็วๆนี้นักปราชญ์เป็นเจ้าเหนือสวรรค์เจ้าแห่งโลกนับไม่ถ้วนปราชญ์เป็นปรมาจารย์ หลังจากบรรลุการบรรจบกันของเจตจำนงไม่มีขอบเขตแล้วหยางฉีได้ใช้เวลา สามพัน ปีในการแสวงหาความรู้แจ้งในเรือลาดตระเวนอารยธรรมในช่วงเวลานั้นเขาได้ฝึกฝนทักษะพลังปราณของเขาให้สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิบด้านของเวทมนต์จอมปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่และตอนนี้เขากำลังใช้ความรู้ใหม่นั้นกับประมุขบ้าน นี่คือการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการเป็นปรมาจารย์และอาจารย์ของสิ่งสร้างทั้งหมดหยางฉีเป็นเหมือนคบเพลิงที่ลุกโชนในคืนที่มืดมิดนำปัญญามาสู่มวลชนเป็นปรมาจารย์และอาจารย์ของพวกเขาและมอบอารยธรรมให้กับทุกคนความชอบธรรมความเป็นอิสระเสรีภาพสิ่งเหล่านี้ถูกห่อหุ้มด้วยอารยธรรม ทันใดนั้นวิญญาณของประมุขบ้านก็สั่นสะท้านถึงแก่นและเขาถูกผลักถอยหลังอย่างไม่ลดละ กระบวนท่าอะไรกันทำไมข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนสำหรับประมุขบ้านการโจมตีของหยางฉีให้ความรู้สึกทรงพลังราวกับเป็นของเทพเจ้าสูงสุดจนถึงจุดที่เขากำลังจะสูญเสียการควบคุมจำนวนผู้บัญชาการของเขา กระบวนท่าที่สองราชาผู้อยู่ยงคงกระพัน บูม เกิดระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นอีกครั้งบทขยี้ทุกสิ่งจนสดับฟังถึงพลังรวมกันของกษัตริย์ทั้งเจ็ดสิบสองพระองค์ในอดีต มันเป็นพลังของราชาอย่างแน่นอน ศาสตร์ เมื่อฝ่ามือของประมุขบ้านพบกับการโจมตีที่เข้ามาเขารู้สึกว่าตราประทับผู้บัญชาการเทพสงครามกำลังพังทลายลงและสัมผัสได้ถึงเจตจำนงของเทพเจ้าสงครามที่กำลังอ้าปากค้างจากนั้นสิ่งที่เหลืออยู่จากการโจมตีก็พุ่งเข้าใส่เขาทำให้เลือดไหลออกจากปากของเขา อะไรพลังของฝ่ามือนั้นรุนแรงได้อย่างไรตราประทับผู้บัญชาการเทพสงครามของข้ามีพลังถึง สี่หมื่นแปดพัน ยอดเทพที่สมบูรณ์แบบและลดพลังการโจมตีลง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เศษที่เหลือที่เข้ามาในตัวข้านั้นเพียงพอที่จะเกือบฆ่าข้า เขาตะเกียกตะกายหาวิธีที่จะทำลายหยางฉีด้วยความตื่นตระหนก อย่างไรก็ตามหยางฉีไม่ได้ให้พื้นที่หายใจแก่เขาเลยกระบวนท่าที่สามเจ้าโลกไร้ขอบเขต การโจมตีด้วยฝ่ามือนี้สามารถทำลายสวรรค์และบทขยี้โลกได้ พลังงานที่มีอำนาจเหนือกว่าไหลออกมาแยกความโกลาหลครั้งแรกออกจากกันเหมือนยักษ์ที่ถือขวานขนาดมหึมา มันเหมือนกับเจ้าโลกบนเส้นทางสงครามขยายอาณาเขตของเขาอย่างไร้ขอบเขต เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ